เรียบอ่าเรามากินข้าวกันนะคะเนี่ย กินข้าวข้าวนะคะเนี่ยข้าวน้ำพริก แล้วก็ ต้มจืด แล้วก็ผักสด ตามด้วย ผลไม้กล้วย กินกันนะคะ อืม ชิมต้มจืดกัน มีแม่บ้านทำให้แม่บ้านอ่าเป็นสโตร์ด้วยเป็นแม่บ้านให้ด้วย <laughs> หุงข้าวให้ หุงข้าวให้ หุงข้าวกินแล้วก็ทำอาหารให้ แต่ยีชอบผักผักอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ชอบอาหารมันไม่ชอบพวกผัดไม่ชอบพวกแกงกะทิ ชอบผัก ผักก็ไปซื้อมาโอ้ตลาดนัดนะคะผักเนี่ย ตลาดนัดก็จะดีมากเลย อร่อยค่ะอร่อย ไม่เปิด ขออนุญาตไม่ไม่ไม่ถอดหมวกนะเพราะว่าคุณเกิดวิ่งหน้างานปุ๊บปุ๊บ ทุกอย่างต้องเร็ว อร่อยค่ะ ผัก ถั่วลิสง ชอบมาก แล้วก็ ชะอม ชะอม ผักอร่อย แวะไปกินข้าวกันนะคะ หนีงานมากินข้าวก่อน ใส่น้ำพริก น้ำพริกนี่ใส่แค่หอมกระเทียมแล้วก็พริกแค่นั้นนะคะ กินแบบบ้านนอกบ้านนอกเรา ตามด้วยหอมผักชี อร่อยค่ะอร่อยให้แม่บ้านทำให้อย่างเงี้ย ไม่ใช่แม่บ้านหรอกเขา เป็นสโต อ่าแผนกสโต ว่างจากสโตมาทำกับข้าวกิน กับต้มจืด กี่นาที อืม อร่อยค่ะ แล้วก็มะเขือพวง ทำคลิปเล่นๆนะคะ ชีวิตประจำวันของตัวเอง ก็ รอบนี้ก็ผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายกินดิบๆเลยค่ะ แต่ถ้าไปผัดปูผัดอะไรอร่อยแต่ว่า เอามากินดิบๆ ผัด ถ้าชีวิตประจำวัน หุงข้าว กลางวันก็หนึ่งมื้อนะคะมื้อเนี้ย มื้อตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงมื้อเดียว ตอนเย็นก็ ถึงบ้านก็น้ำผลไม้ ถ้าไม่น้ำผลไม้ก็ น้ำเฮลูบอย หรือนม แล้วก็อาบน้ำนอน พักผ่อนสมองทำงานเยอะ ก็หลับ ตื่นเข้ามาก็สวดมนต์ อาบน้ำ ดื่มกาแฟออกไปทำงานนะคะใช้ชีวิตประจำวัน อยู่กับอู่กับบ้าน <laughs> สองอย่าง ถ้าว่างมีเวลาวันสองวันก็ไปปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรม วัดป่าศรีถาวร ที่นครนายกค่ะ ไป มาทำคลิปคลิปเล่นๆเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง แต่ละวันทำอะไรบ้าง แต่ละวันก็คือมาที่อู่ มาดู ดูแลในอู่ดูแลช่างดูแลแต่ละแผนก ดูว่าแผนกนี้ทำถึงไหนแล้ว แผนกเคาะทำถึงไหนแล้วแผนกสีทำถึงไหนแล้ว แผนกประกอบทำถึงไหนแล้ว แผนกขัดถึงไหนแล้ว แผนกส่งงานลูกค้าเสมียน ส่งงานลูกค้าถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ แต่จะผ่านไปแต่ละวันนี่เหนื่อยๆสุดๆนะคะ เพื่อนๆทุกที นี่ชีวิตประจำวันของพัด อาจจะไม่ได้หรูหราอาจจะไม่ได้มาแบบ อาจจะอยู่แบบ บ้านนอกบ้านนอก ใช้ชีวิต ให้มันผ่านไปแต่ละวัน ทำดีคิดดีให้ผ่านไปแต่ละวันนะคะ เราตอนนี้สังคมเรา เยอะค่ะสังคมเราแตกแยกกันเยอะ สังคมตอนคนคนไทยตอนนี้แตกแยกเยอะ มันรู้สึกทุกคนมีแต่ความร้อนรุ่ม มีความ ทุกข์ทรมานใจทุกคน มีแต่ความ เอาตัวรอดของแต่ละคนโจมตีกันอะไรกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็เลย แพทย์ก็เลยอยู่ ใช้ชีวิตแบบ อยู่ที่ทำงานแล้วก็ไปบ้านพักผ่อนสมองแล้วก็ถึงเวลาก็มาทำงานหน้าอู่ดูแล รถให้ลูกค้า ดูแลพนักงาน วันไหนว่างก็ไปปฏิบัติธรรมที่ทำให้จิตใจเรารู้สึก เย็นที่ทำให้จิตใจเรารู้สึกมี มีความสุข ถ้าเราได้ไปวัดนะคะ ได้ได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติธรรม ทำให้เรารู้สึกมีความสุขค่ะทำให้เรารู้สึกแบบ มันเหมือนว่า นี่แหละ ไม่ต้องมีอะไร มีแค่ได้ปฏิบัติธรรมได้ทำความดีได้คิดดีทำดี ฮัลโหล
เออพี่นางมันมีมีข้างไหนพอเข้ามาได้
อืมมาถามพี่เหมียนเลยหนูเข้ามาหาพี่เหมียนเลยพี่เหมียนก็จะมีใบจ็อบงานอยู่
ครับครับ
เนี่ย
ครับ
อืมอร่อยมาก กินไปด้วย คุย คุยให้พี่ๆน้องๆฟัง เอฟ ซี ฟัง กินข้าวกัน กินข้าวกันนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากได้ยอดคนติดตาม หนึ่งพัน คนเพื่อจะให้มันบรรลุของ YouTube อะจ้ะ ผ่านเกณฑ์ YouTube ค่ะ ยังไม่ยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยค่ะ